ส่วนคนนี้ก็มีประเด็นให้ถามทุกครั้งที่เจอหน้าเลยนะคะสำหรับนิกกี้ ณฉัตรค่ะ กับเรื่องที่ว่าก้อยอรัชพรเนี่ยได้ออกมาพูดเลยนะคะ ว่าเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในบุคคลที่เธอรู้สึกว่าอยากจะขอโทษมากที่สุดในปีนี้ค่ะ ทำเอาสายฮาอย่างนิกกี้ ณฉัตรขำไม่ออกเลยนะคะ เมื่อก้อยอรัชพรได้ทำคลิปใน YouTube กับคอนเทนต์ที่ว่าอยากขอโทษใครที่สุดในปีนี้ ซึ่งเธอก็ตอบเลยนะคะว่าก็คือพี่นิกกี้ค่ะ งานนี้เมื่อนิกกี้ได้ดูเนี่ยก็บอกเลยว่าพาซึ้งไปด้วยเหมือนกันนะ พร้อมกับบอกนะคะว่ายังเป็นพี่น้องกันได้ แล้วก็ยังมีความรักให้อยู่เสมอค่ะ แต่ยืนยันว่า no return ค่ะ
โอ้เราก็ซึ้งไงเราซึ้งเพราะเราไม่ได้เข้าไปดูตอนแรกอะแต่มีแฟนคลับอะส่งมาให้เราเยอะแท็กมาให้เราอะไรเงี้ยแล้วเราเห็นก้อยร้องไห้ไม่ได้เราดูเราก็ร้องไห้ด้วยไงซึ้งไงพี่เวลาเขาพูดอะไรเงี้ยเป็นเพื่อนกันพี่ผมกับน้องก้อยเนี่ยคือเหมือนเดิมทุกอย่างเลย